สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal ของผมแจ็คไรเดอร์ครับต้องบอกว่าประเด็นในวันนี้ดีมากๆครับ ผมมีคุณครูขอปรึกษา อยากจะมาเข้ามาถามว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กเนี่ยเข้าถึงโซเชียลได้ง่าย แล้วก็เร็วมากๆครับ แต่ว่าตัวคุณครูจะมีวิธีการแนะนำอย่างไร ให้เด็กได้ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ถูกต้องมากที่สุดสำหรับตัวเขาเองครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีคุณครูขอปรึกษานั่งอยู่กับเราแล้วด้วยครับ ต้อนรับครูโบระถาอ่อนพิพัฒน์รังสรรค์สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณแจ็ค
ั บ และแน่นอนนะครับต้อนรับนะฮะครูที่ปรึกษาของเราครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากครูใหญ่วิเชียรชัยบังครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เอาละครับ คุณครูครับมีเวลา ยี่สิบ นาทีสำหรับครูโบนะฮะในการปรึกษาครูใหญ่ครับ ถามแล้วไม่เคลียร์ถามต่อได้นะฮะผมไม่ปิดกั้นเลยอ่านะถ้าพร้อมแล้ว ยี่สิบ นาทีเป็นของครูโบเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะครูใหญ่นะคะวันนี้นะคะก็คือจะมาขอคำปรึกษาจากครูใหญ่นะคะก็คือปัจจุบันนะคะเป็นครูสอนนักเรียนอยู่ระดับมัธยมนะคะคืออยากจะปรึกษาในเรื่องของการเข้าถึงโซเชียลของเด็กนักเรียนนะคะก็คือพบว่าการเข้าถึงโซเชียลของเด็กนักเรียนนะมันง่ายมากเลย
อ่า อืม
แต่เราอ่ะจะพัฒนาการให้นักเรียนนะคะรับมือในการในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะได้อย่างไรเพราะว่าเด็กเข้าถึงโซเชียลได้ง่าย
อืม
แต่เขาจะใช้แหล่งโซเชียลตรงนี้ค่ะเอาไปใช้ประโยชน์กับตัวเองให้ได้มากที่สุดได้อย่างไรอะค่ะ
ในฐานะของการเป็นคนแนะนำอย่างพวกเรานะฮะแนะนำอย่างไรดีครูใหญ่ครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ครับเอ่อเราต้องเข้าใจจริงๆนะว่านี่คือระบบนิเวศใหม่ และเป็นส่วนผสมหนึ่งในชีวิตของคนปัจจุบันแล้ว แล้วการที่เราจะแสวงหาตัวตนหรือการแสดงตัวตนเนี่ยซึ่งมันสำคัญมากเลยนะ มันก็ต้องผ่านโซเชียลนี้ด้วยนะ
โซเชียลมีเดีย
ผ่านตัวนี้ด้วย ถ้าเราเข้าใจเริ่มเริ่มต้นว่าเข้าใจอย่างนี้มันก็จะไม่ใช่ความผิดใช่ไหม ทีนี้สิ่งที่เราอยากจะทำให้ educate ให้เด็กเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากมันได้มันมีอยู่สามประเด็นนะเท่าที่ผมมองนะ
ครับ
อย่างแรกคือทำให้เขารู้จักมันว่ามันคืออะไร แล้วมันทำงานยังไง
อืม
มันมีส่วนไหนที่เป็นเป็นสิ่งที่จะสร้างเฟกหรือเปล่า คือให้รู้จักก่อน แล้วก็อันที่สองคือให้รู้วิธีเข้าถึงนะ แล้วก็อันที่สามคือให้รู้วิธีสร้างหรือวิธีใช้ประโยชน์จากมัน ทีนี้ ผมเข้าใจว่า เด็กเนี่ยจะไปเร็วกว่าครูมากนะครับเพราะเขาเกิดมาในยุคนี้นะครับ
นั่นสิ ครับ
เพราะคุณครูก็สามารถที่จะจัดการเรียนรู้ได้โดยไม่ใช่ผู้สอนให้ห้องเรียนในช่วงเวลาของ Media Literacy เนี่ยให้ห้องเรียนช่วงนี้เป็นห้องเรียนที่เสมือนว่าเขามาสอนครูครับเปิดวงสนทนากัน ซักถามเขาว่าเขา เข้าไปถึงตรงไหนบ้างใช้ประโยชน์อย่างไรอะไรจริงหรือไม่จริง แล้วขณะที่เขาได้อธิบายให้เพื่อนฟังให้ครูฟังนั้นมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าการสะท้อนคิด เขาจะรู้เท่าทันบางอย่างว่าอ๋อไอ้ที่เราทำไปก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็น fake news นะมันอาจจะเป็นการล่อลวงอะไรบางอย่างนะกระบวนการอยู่ใน ชั่วโมง Media Literacy เนี่ยมันจะมีความหมายมากขึ้นและทุกคนก็จะยิ่งแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งที่เข้าถึงแชร์การใช้ประโยชน์กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ใหม่ไปพร้อมๆกันกับครูครับ
แทนที่จะใช้ประสบการณ์คุณครูแค่คนเดียวในการสอน
ครับ
นะฮะกลายเป็นการใช้ประสบการณ์ของโซเชียลนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ในห้องเรียนของเรานะฮะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันโอ้โหเป็นไงฮะคำตอบนี้
ค่ะ
เคลียร์ไหมครับเคลียร์เลยนะเคลียร์เลยนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วมีประเด็นต่อไปแน่นอนเชิญขอคำปรึกษาครับ
เคลียร์ค่ะเคลียร์ค่ะเคลียร์มากๆเลย ค่ะประเด็นต่อไปนะคะก็คือเป็นในเรื่องของวิธีการสอนเลยค่ะเพราะว่าเหมือนในโลกปัจจุบันนะคะเหมือนมันเปลี่ยนแปลงมากและเด็กก็อย่างที่ครูใหญ่แจ้งไปเมื่อกี้คือเด็กค่อนข้างทันกว่าเราแล้วเราเป็นผู้ตามแล้วตอนนี้ค่ะ
อืม อ่า
ก็เลยอยากจะทราบวิธีการสอนแบบใดเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ เอ่อการจัดการเรียนที่ไม่ได้ส่งผลต่อการกระทบของความเหลื่อมล้ำของเด็กนักเรียนนะคะ
เหลื่อมล้ำยังไงฮะ
เหลื่อมล้ำคือเหมือนกับว่าพอมีการโซเชียลขึ้นมีมากขึ้นใช่ไหมคะพอมีโซเชียลเด็กบางคนเขาเรื่องอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีโทรศัพท์แต่อินเทอร์เน็ตที่มันเข้าถึงตรงเนี้ยค่ะมันมีไม่เพียงพอ
บางคนมีอุปกรณ์บางคนไม่มีอุปกรณ์บางคนมีระบบบางคนไม่มีระบบเครือข่ายที่จะช่วย
ใช่ค่ะ
support เหล่านี้
ใช่ค่ะก็เลยอยาก
นะฮะเรามีวิธีการจัดการสอนอย่างไร
ใช่ค่ะ
เพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะฮะและตอบโจทย์สิ่งนี้ให้ดีที่สุดครับนะฮะครูใหญ่ครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ในมุมมองของผมนะครับทุกผู้ทุกคนทั้งเด็กและก็ครูด้วยนะครับเราเจอ สถานการณ์ปัญหาที่เท่าเทียมกันครับ แม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์ที่เรามองดูว่าอาจจะมีความเหลื่อมล้ำกัน วันถ้าเราเริ่มต้นจากการเอาสถานการณ์จริงที่เด็กๆเผชิญอยู่ในชุมชนในสังคมในบริบทโลกมาเป็นธีมในการสร้างการเรียนรู้นะครับทุกคนก็จะมีความเท่าเทียมแล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่า กระตือรือร้นที่อยากจะเผชิญมันเพราะมันเป็นปัญหาจริงที่ที่มีอยู่ครับ แล้วกระบวนการเรียนก็เป็นกระบวนการที่ระดมให้ได้ชุดความรู้ชุดทักษะแล้วมาออกแบบวิธีการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ร่วมกันนะครับก็กลายเป็นว่ามนุษย์เนี่ยร่วมมือกันในการเรียนรู้ที่จะเอาชนะปัญหา อันนี้คือทักษะใหญ่หรือกระบวนการใหญ่ที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยยังคงเป็นมนุษย์อยู่ มนุษย์ที่จะ รวมกันเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งตระหนักรู้ต่อปัญหาและตระหนักรู้ต่อการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ
อืมนะฮะเปลี่ยนนะฮะปัญหาตรงนั้นนะครับมาเป็นแบบฝึกหัดก็ได้มาเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ใหม่ร่วมกันก็ได้นะครับผมนะฮะเป็นยังไงครับยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากประเด็นนี้ไหมฮะ
เคลียร์มากๆเลยค่ะเคลียร์ค่ะ
เคลียร์นะฮะเพราะว่าจริงๆน่าจะเป็นปัญหาที่ติดอยู่ในใจเยอะเหมือนกันเนาะนะฮะ
ใช่ค่ะตรงนี้
ผมเห็นครูหลายคนนะกังวลแล้วก็เป็นห่วงเด็กแหละคือเรื่องของเรื่องแหละนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยมีคำถามแบบนี้ยังมีประเด็นต่อไปกับเวลาอีกสิบสี่นาทีครับครูโบประเด็นต่อไปพร้อมนะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอคำปรึกษาได้เลยครับ
ค่ะประเด็นนี้นะคะจะเป็นตัวแทนของผู้ปกครองนะคะที่เขาสอบถามมาก็คือเป็นปัญหาก็คือทักษะการใช้ชีวิตของลูกอะค่ะที่
ครับ อืม
หายไปก็คือปกติในการที่เราเรียนออนไลน์อะค่ะเด็กก็จะมีปฏิสัมพันธ์ได้เฉพาะกับคนในครอบครัวแต่พอมาทักษะการใช้ชีวิตของเพื่อนปฏิสัมพันธ์ของคนในห้องเรียนกับครู ตรงนี้ค่ะมันหายไปผู้ปกครองเขาก็เลยเป็นกังวลนะคะก็เลยอยากถามครูใหญ่อะค่ะในเรื่องของการจัดการในการถ้าให้ผู้ปกครองอะค่ะมีส่วนร่วมในการสร้างทักษะการใช้ชีวิตอะค่ะ
อืม
ให้นักเรียนเกิดขึ้นในบ้านตรงนี้ค่ะ
อืม
ก็ทักษะชีวิตเนี่ยเราอาจจะมองเป็นสองแบบเนาะทักษะชีวิตแบบแรกคือทักษะชีวิตแบบเป็น soft skill มากๆเช่นความสามารถในการจัดการอารมณ์ความสามารถในการตัดสินใจความสามารถในการสื่อสารหรือการเข้าหาคนอื่น อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะอีกอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นทักษะชีวิตแบบพื้นๆการทำอาหารกินการดูแลซักเสื้อผ้าการตื่นนอนรู้จักเก็บอะไรพวกนี้นะครับ ผมมองว่าในมิติของ ทักษะชีวิตแบบพื้นๆแบบนี้ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ที่ครอบครัวครับ และพ่อแม่ควรจะเป็นผู้ที่จะฝึกฝนเขานะ แล้วก็โดยการที่จะ ที่จริงแล้วมันเป็นประโยชน์มากถ้าให้ลูกได้มีโอกาสรับผิดชอบงานที่เป็นงานบ้านของตัวเขาเองที่เป็นงานบ้านของครอบครัวเพราะการรับผิดชอบนั้นเท่ากับการฝึกฝน ตัว ทักษะสมอง อี เอฟ ด้วยนะครับก็คือ ความสามารถในการที่จะกำกับตัวเองความสามารถในการที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวานความสามารถในการที่จะประวิงความอยาก อะไรพวกนี้เนาะอันนี้พูดถึงทักษะชีวิต ส่วนเรื่องปฏิสัมพันธ์เนี่ย แน่นอนในช่วงโควิดและเด็กอยู่บ้านผมกลับมองว่าเป็นโอกาสของปฏิสัมพันธ์ แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเวลาพ่อแม่กับลูกอยู่ด้วยกันเนี่ย ปฏิสัมพันธ์มันก็จะกลายเป็นเชิงแนวดิ่งนะครับพ่อแม่ก็จะเป็นผู้จัดการ ผู้จัดแจง
อืม ผู้สั่ง
ผู้สั่งแล้วกลายเป็นว่าลูกก็ก็รู้สึกว่าอันนั้นมันร้อนนะครับมัน
เออ
เป็นทุกข์มันไม่สบายใจ
ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนใหม่มุมมองของการที่จะมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในครอบครัวนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนบท
นะฮะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศให้ดีขึ้นด้วยการเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะผู้ใหญ่ฮะ
ครับ
นะครับอ่ะนะฮะเคลียร์ไหมครับประเด็นนี้
เคลียร์ค่ะ
เอาละฮะเคลียร์และผ่านสิบนาทีแรกไปเรียบร้อยนะฮะเอาละถ้ามีประเด็นต่อไปซึ่งยังมีอยู่
มีอยู่ค่ะ
ถ้ามีเชิญขอคำปรึกษาต่อครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ผู้ปกครองมาปรึกษาเหมือนในเรื่องของการเวลาเราสั่งงานให้เด็กนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็คือผู้ปกครองเขาก็จะตีกลับมาว่าเออเรียนออนไลน์อ่ะเห็นสภาพเด็กแล้วรู้สึกว่าเห็นลูกมีความท้อมากเลยท้อในเรื่องของเหมือนกับว่าเขาอยู่ในหน้าจอ
ครับ อ่า
ออนไลน์กับการที่เราสอนนานอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีเขาอยากจะไปเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวไม่ได้
อืม อ่า
คือเหมือนกับว่าเขารู้สึกเบื่อค่ะทำให้พ่อแม่อย่างเงี้ยเกิดความกังวลนะคะก็เลยอยากเออสอบถามครูใหญ่ในเรื่องของวิธีการนะคะ
จริงๆผมอยู่ในห้องตอนเรียนปกติผมก็เบื่อนะฮะ <laughs> ผมก็เบื่อเหมือนกัน
ใช่
จริงๆอาจจะเป็นเพราะพ่อแม่ยังไม่เห็นภาพตอนที่เรานั่งเรียนในห้องก็ได้อ่ะครูใหญ่ครับนะฮะเรื่องนี้เป็นอย่างไรขอคำปรึกษาหน่อยครับ
คือเวลาเราพูดถึงการเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยได้รางวัลจากสมอง
ครับ
ถ้าการเรียนนั้นเป็นการเรียนที่แท้จริงนะครับ
อืม
ก็คือเขาเราจะมีความสุขจากการได้รู้สิ่งใหม่ได้เข้าใจสิ่งใหม่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่การเรียนนั้นมีทุกข์แปลว่าผู้เรียนน่ะไปไม่ถึงการได้รางวัลของสมอง
อืม
แสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจสิ่งใหม่ เขาไม่ได้เกิดสร้างความเข้าใจชุดขึ้นนั้นขึ้นมา
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่ากระบวนการเรียนออนไลน์เราก็เจอปัญหาเรื่องการบรรยายผ่านหน้าจอ ซึ่งการบรรยายผ่านหน้าจอเนี่ยผู้รับรู้เนี่ยเขาจะมีการจดจ่อและรับรู้ได้น้อยมากครับ
อืม
แต่ก็เห็นความตั้งใจของครูนะว่าอยากจะสอนผู้เรียนให้ได้ความรู้นะครับ แต่วิธีนี้ถ้าไม่ได้ผลเราต้องเปลี่ยนทันที ทีนี้การสอนออนไลน์เนี่ยผมก็มองว่ามีมีสองแบบนะแบบ real time กับไม่ real time แบบไม่ real time คือเราให้โจทย์ที่ท้าทาย โจทย์ที่ท้าทายเนี่ยเพียงโจทย์เดียวเนี่ยทำให้เด็กต้องคิดเยอะ และต้องวางแผนอย่างซับซ้อนที่จะเอาชนะโจทย์นั้น แบบนี้ถึงแม้เขาไม่ได้อยู่กับเราไม่ได้เห็นหน้าจอแต่เขาคิดนะครับ แล้วก็มีช่วงเวลาแห่งการเรียนออนไลน์แบบ real time อันนี้ต้องสั้นไม่เกิน ยี่สิบ นาที มีหน้าที่เพียงเอามาอภิปรายกัน เอาเอาโจทย์เหล่านั้นมาอภิปรายกัน มาแชร์คำตอบว่าทำไมถึงตอบอย่างนั้น ทุกคนก็ได้เรียนจากกันและกัน คราวนี้มันสนุก เพราะทุกคนรู้สึกว่าพยายามสร้างความเข้าใจชุดนี้ และฉันพบความเข้าใจชุดใหม่ และถ้าเมื่อไหร่ที่สมองของเด็กแต่ละคนพบความเข้าใจชุดใหม่เนี่ย โดพามีนมันหลั่งครับ สารแห่งความสุขมันหลั่ง เขาก็รู้สึกว่าการเรียนรู้นั้นมันมีความสุขเหลือเกิน มันมันน่าพอใจ อยากจะเข้ามาในออนไลน์นี้อีกอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่แอบยังสงสัยอีกมุมหนึ่งนะฮะครูใหญ่จากคำถามครูโบเมื่อกี้แล้วตัวผู้ปกครองเองล่ะครับคุณครูจะมีวิธีสื่อสารหรือผู้ปกครองเองถ้ามีคำถามว่าแล้วเขาจะช่วยเสริมอย่างไรอ่ะโอเคถ้าคุณครูเริ่มเปลี่ยนวิธีการสอนแล้วแต่ฉันเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งฉันจะเสริม บรรยากาศในการเรียนรู้อย่างไรดีฮะ
สิ่งที่ผู้ปกครองเสริมได้ ต้องกลับมาว่าจัด ระบบวิถีในบ้านแบบใหม่ครับให้มีช่วงเวลาของการ
อืม
ช่วงเวลาของการใช้ชีวิตในบ้าน
อืม
เราอยู่กินด้วยกันนอนหลับนอนใช่ไหมครับ มีช่วงเวลาที่ต้องรับผิดชอบงาน ต้องทำงานบางอย่าง
อืม
มีช่วงเวลาเล่นเขาเล่นหรือเวลาส่วนตัว และก็มีช่วงเวลาเรียน ไอ้ช่วงเวลาเรียนเนี่ยผู้ปกครองต้อง support เรื่องอาจจะอุปกรณ์
อืม
support เรื่องชี้ชวนให้ไปต้องนั่งท่าเรียน
อืม
support ให้จะต้องให้เขาได้มีโอกาสที่จะอยู่ใน โลกของการเรียนโดยที่เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเงี้ยครับ ไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าสมมุติว่าทั้งโรงเรียนและครูถ้าออกแบบร่วมกันได้ว่าช่วงเวลานี้เท่านั้นคือช่วงเวลาที่เรียนออนไลน์ แล้วไม่ยาว และมีความหมายเป็นออนไลน์ที่ไม่ real time กับเปลี่ยนออนไลน์ที่ real time ถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็เป็นช่วงเวลาที่มีคุณภาพครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนทั้งแปดชั่วโมงในหนึ่งวัน
โอเคนะเคลียร์นะครับ
เคลียร์ค่ะ
เอาละครับ
ก็คือเป็นที่การจัดการของการเรียนการสอนของเรานั่นเองด้วย ค่ะ
<laughs> นะครูโบนี่นอกจากเป็นครูสอนเด็กๆแล้วเป็นครูแนะแนวด้วยใช่ไหม
แนะแนวด้วยค่ะแนะแนวการศึกษา
โอ้โห ก็เลยจะต้องต้องมีบทบาทตรงนี้เยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะครูใหญ่ครับวันนี้เราค่อนข้างจะพูดถึงเรื่องของการเรียนของเด็กในยุคปัจจุบันนะฮะแล้วก็รวมถึงความเป็นห่วงในเรื่องของโซเชียลด้วยการใช้โซเชียลนะฮะครูใหญ่ครับผมแอบสงสัยเองว่าจริงๆแล้วนะปัจจุบันนี้เองเนี่ยฮะผู้ใหญ่ในส่วนของผู้ให้การจัดการศึกษาเองเนี่ยนะครับมีความเป็นห่วงเรื่องของการใช้โซเชียล ขนาดไหน แล้วก็มีการวางแผนที่จะร่วมกันแก้ปัญหาอย่างเอ่อเมื่อกี้ครูใหญ่พูดมาเองเรื่อง fake news เรื่องอะไรเงี้ยที่เราจะติดอาวุธให้กับเด็กเนี่ยเพิ่มเติมอย่างไรบ้างครับในเรื่องของการจัดการศึกษาครับครูใหญ่ครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทำกันมากแค่ไหนแต่ว่าในในเชิงของ
ครับ
ผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็คงต้องทำเชิงรุก
อืม
มากๆ ส่วนในหน้าที่รัฐที่จะป้องปรามนี่ก็คงตามไม่ทันเท่าไหร่นะ
อืมอืม
ก็คงเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่และของคุณครูที่อยู่ใกล้ชิดผู้เรียนจะได้เห็นผลกระทบจากการที่เขาใช้หรือไม่ใช้นั้นนะครับ
อืม
แต่จริงๆกระบวนการที่ผมพูดเนี่ยมันสำคัญมากคือให้ห้องเรียนกลายเป็น ผู้เรียนเป็นผู้สอนครูเป็นผู้สอนกันและกันว่า
อืม
เขาใช้ประโยชน์เขาเข้าถึงมันยังไงเขาสามารถที่จะมีวิจารณญาณในการแยกอันไหนที่เป็นเฟกหรือไม่เฟกได้ยังไง ให้ห้องเรียนนั้นมีอยู่เสมอไม่ต้องยาวนะครับอย่างที่ลำไปมาศพัฒนาธรรมก็ใช้เวลายี่สิบนาทีแต่ละวันนะครับ
อืม ครับ นะซึ่งจริงผมว่าห้องเรียนเนี้ยสนุกมากนะครับแล้วถ้าจัดการดีๆเนี่ยจะเป็นห้องเรียนที่เด็กอยากทำทุกวันเพราะอะไรรู้ไหมฮะผู้ใหญ่ครับเคสมีขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
กรณีใหม่มีให้คุยกันทุกวันในโซเชียลถูกต้องไหมผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถดึงความสนใจของเด็กได้เหมือนที่ครูใหญ่ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ให้เด็กเขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเขาอยากรู้จะเป็นชุดความรู้ใหม่สำหรับเขาและเขาได้นำไปใช้จริงๆผมว่าอันเนี้ยโอ้โหสนุกมากเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ใหม่ได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็ผมว่าน่าจะลดปัญหาเรื่องเบื่อหน้าจอแล้วผู้ใหญ่เนาะ
ครับ ถูกครับ
นะฮะแล้วก็ครูใหญ่เน้นย้ำหลายครั้งนะครับผมอยากจะย้ำตรงนี้ด้วยว่าการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบันที่จะต้องเดินต่อไปแบบนี้นะครับก็คือเรื่องของการดีไซน์ให้กระชับน่าสนใจสำหรับผู้เรียนด้วยไม่ใช่ครูคิดว่าเออมันจะต้องสอนเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อย่างเดียวต้องคิดด้วยว่ามันน่าสนใจสำหรับผู้เรียนแค่ไหนถูกต้องไหมครูใหญ่ฮะ
ครับ
นะครับน่าจะเป็นการศึกษาที่เขาเรียกว่า perfect ในยุคปัจจุบันจริงๆนะฮะแต่ว่าแน่นอนแหละครับอนาคตไม่ต้องห่วงมากนะเพราะว่าวันนี้เรายังมองไม่เห็นอนาคตกันเลย <laughs> ว่าจะว่าเรื่องของสถานการณ์โลกนั้นจะเป็นอย่างไรอ่ะอย่างอย่างครูใหญ่เองมีมีดีไซน์ไว้บ้างไหมครับว่าเอ่อเอ่อโลกมันจะมันจะจบไปแค่ไหนเรื่องของสถานการณ์โรคแล้วก็ถ้าไม่จบแล้วเราก็จะต้องปรับตัวไปเรื่อยๆยังไง
เอ่อ Child Based Learning ครับที่ผมคิดอยู่ตอนนี้คือเราทำให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการจัดการการศึกษาไม่ใช่โรงเรียนไม่ใช่ครอบครัวครับ
อืม อ่า ครับ
หมายความว่าตัวเขาเองเนี่ย ทำตัวเหมือนเหมือนสถาบันการศึกษาเลย
อืม
ที่เขาจะต้องหาให้ได้ว่าตัวเองนะอยากเรียนอะไรอะไรมีความหมายกับเขาแล้วเขาจะมีช่องทางเรียนนั้นยังไงและมีวิธีประเมินตัวเองได้ด้วยว่าเขาไปถึงเป้าหมายนั้นหรือเปล่าเขาค้นพบวิธีที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นไหมหรือเขาอยู่ตรงไหนของเป้าหมาย
อืม อืม
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเขาก็จะเป็นมนุษย์ที่เรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
อืม
เขารอดแน่นอนและรอดได้ดีด้วยครับ
ครับไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นต่อไปในอนาคตถูกต้องด้วยไหมครูใหญ่
ถูกครับ
นะฮะถ้า Child Based Learning เกิดขึ้นและเข้มแข็ง
ครับ
นะครับเขาจะเป็นผู้เรียนตลอดชีวิต
ครับ
นะฮะแล้วก็ตัวเขาเองก็จะเป็นเหมือนมหาวิทยาลัยของตัวเองด้วย
ถูกครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะเอาละฮะครูใหญ่ครับตรงนี้ผมอยากให้ครูใหญ่ฝากกำลังใจให้คุณครูนิดนึงครับนะฮะในสถานการณ์แบบนี้เรามีคุณครูหลายท่านที่อยากเข้ามาปรึกษากับเราวันนี้ถ้าส่งกำลังใจกว้างๆได้ครูใหญ่ครับอยากจะบอกอะไรบ้างครับ
เห็นเห็นความยุ่งยากของคุณครูครับเห็นใจครับแล้วก็เห็นความตั้งใจของคุณครูด้วยครับ ไม่สิ้นหวังครับสิ่งที่ครูตั้งใจนั้นคือสิ่งที่ครูกำลังเรียนรู้อยู่กับมันครับแล้วในที่สุดคุณครูจะไปถึง ความเข้าใจทั้งหมดของเรื่องนี้แล้วก็รับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างดีครับ
อืมนะฮะแล้วก็ฝากถึงใกล้ๆตัวด้วยอ่ะไม่สิ้นหวังนะครับ
ค่ะ
<laughs> นะเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะครับและครูใหญ่ก็ย้ำเหมือนกับที่พวกเราติดตามรายการครูที่ปรึกษาแล้วเห็นใจคุณครูทุกทุกท่านครับที่ทุกคนมีความหวังดีต่อการศึกษาไทยทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับครูขอปรึกษาของเรานะครับครูโบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และขาดไม่ได้ครับขอบคุณแง่คิดดีๆและความรู้จากครูที่ปรึกษาของเราครับครูใหญ่ขอบคุณมากครับ
เกี่ยวกับสื่อโซเชียลนะคะที่จะมีผลกับเด็กกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปกับการศึกษานะคะวันนี้ได้รับความรู้มากเลยมองว่าในส่วนนี้เราสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์หรือทักษะของเด็กได้จากตัวเราเองก่อนได้ตั้งแต่การเริ่มทักษะการใช้ชีวิตตั้งแต่การ ทานอาหารหรือปฏิสัมพันธ์ก็คือเราสามารถปฏิสัมพันธ์ได้กับคนในโซเชียลแต่แค่ว่าเราจะต้องมีสมรรถนะหรือการกลั่นกรองในตัวเองในการที่จะเข้าถึงโซเชียลให้มากที่สุดนะคะ
สังคมโลกเสมือน ดูเหมือนว่าบางทีเราอาจจะมีแง่ที่เป็นลบกับเขาจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของผมมันคือระบบนิเวศใหม่ของมนุษย์ที่มนุษย์จะมีโอกาสได้แสดงตัวตน ได้มีปฏิสัมพันธ์ของคนอื่นอีกแบบหนึ่ง หน้าที่ครูคือเราต้อง ต้องสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนเพื่อให้รู้จัก รู้จักมันเพื่อให้เข้าถึงมันและรู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์